วันตักบาทขาดน้องผลงานเพลงของอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสอนงามจังหวะช้ะชาตักบาทนาเทโวเขาายโอ้สามไว้ไปไหนแฟนพี่สาซื้อขนมปังมาเพื่อร้อยช่างแต่เจ้าไม่มีชะเนอ แงแหลหาชนทั่วโอ้แม่ทุนงมัวอยู่ไหนคนดีขบวนแห่กระิมลานวันผู้คนแออัดจริงชายมากมีหนุ่มสาวเขาแต่งตัวโก้ตักบานเทโวกันอย่างสุขีเรายัางเดินเซร์หน้าเก้อเกีตาักทำไงดีละถึงจะ ตาบ,บาดด้วยการยืนอยู่ตรงนี้คนดีถือถาดขนมส่วนพี่รังร่มมาเราสองสุขีเคยถ่ายภาพไว้อาถูกใจคนโกดอกทําแบงโฟโทติดโชว์ทุกปีตักบ,บาทนาเทโวเศร้ามองตามหาน้องไม่พบสั่งทีหรือลืมวันออกพันษาพกหลุม ว่ายืงเศร้าหรือดีขึ้นไปตามหาบนยอดพระบาทใหม่พระสังขัญายพระนนก็ไม่